สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนนะคะในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเมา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 กันอีกเช่นเคยนะคะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ เมาอืม
วันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของการนอนค่ะ
อุ๊ย
การพักผ่อนที่ดีที่สุดแล้วเด็กชอบมากที่สุดเลย
ชอบเหมือนกัน
<laughs> แต่หลายคนค่ะประสบปัญหานะคะ การนอนไม่หลับ หรือบางคนไม่ยอมนอนเฮ้
อืม เฮ้อ
ทำไมต้องทำเสียงแข็งด้วย
แบบ
<laughs> นะคะบางคนเนี่ยนอนไม่หลับหรือว่าหลับไม่ลึกหรือตื่นเร็วแล้วนอนต่อไม่ได้ตื่นตอนเช้าไม่สดชื่นนั่นนู่นนี่กันไป
ค่ะ โอ้ย ปัญหาสารพัดโอ้หือ
ถูกต้องค่ะเหล่านี้นะคะคือสัญญาณเตือนว่าร่างกายของคุณผู้ชมนะคะมีปัญหาอย่างแน่นอนค่ะ
อืม
การตื่นขึ้นมากลางดึกติดต่อกัน3วันแล้วนอนต่อไม่ได้เนี่ยหรือพยายามนับแกะแล้วอย่างที่เขาบอกให้นับแกะแล้วจะหลับ ยิ่งทำให้แบบว่า
ไม่หลับ
<laughs> นอนไม่หลับยิ่งกว่าเดิมหรือบางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น
เออ
Facebook ดูโซเชียลเน็ตเวิร์กเพลินไปอีกไม่หลับอีก
มันเหมือนแบบว่าหน้าจอมันก็สว่างสว่างใช่ไหมพี่นุกนิกมันก็เล่นไปเรื่อยๆดิไม่หยุดเอ้า
บางคนนึกว่าเล่นแล้วจะเพลินแล้วก็จะง่วงหลับไปค่ะโทรศัพท์
ไม่ใช่จ้า
นะคะ ทุกวันนี้ค่ะพบคนที่มีอาการอย่างนี้นะคะ เยอะมากๆหรือประมาณ 30% นะคะของประชากรโลกเลยนะคะ
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่แปลกค่ะ เพราะว่าสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัย แล้วก็คนที่มีอายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไปด้วยส่วนใหญ่นะคะ
เอ๊ะ เราก็เป็นแล้วนี่
<laughs> ซึ่งในช่วงของการนอนหลับค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับคนที่มีอายุเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ยังไม่ 55 เลย ค่ะ
อายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ช่วงของเวลาการนอนหลับค่ะ ของผู้ใหญ่เนี่ยลดลงเขาเรียกว่าช่วงการนอนหลับลึก
อืม
บางคนแบบนอนหลับก็แบบหลับแบบแต่รู้สึกตื่นมาไม่สดชื่น นั่นเรียกว่าการหลับไม่ลึก
อืม อู้
นะคะ และการนอนได้น้อยกว่าเด็กหรือวัยรุ่นนะคะ
แย่จัง
ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นระยะสั้นไม่ถึงเดือนนะคะ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุจากโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าภาวะความเครียดต่างๆนั่นเองนะคะ
อือหือ
หรือสภาพแวดล้อม เพราะว่ามีเสียงแบบมีก่อสร้างอยู่ข้างบ้านอะไรเงี้ย
โอ้โห
อันนั้นก็แบบมี
หนักเลยนะ
เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าจะหายไปได้เองนะในที่สุด
อืม จริงเหรอ
หากคนไหนมีอาการนานนับเดือนแบบหลายเดือน 3-4 เดือนค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ต้องปรึกษาแพทย์เลยอย่างด่วนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีเพื่อนคนหนึ่งเคยเป็นไม่นุ่งนิกเฮ้ยไม่ได้เคยคือมันยังเป็นอยู่เลยคือเป็นตั้งแต่มปลายค่ะแบบนอนไม่หลับทำไงก็นอนไม่หลับก็เป็นอยู่
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
กินยาคือเหมือนกินยา
ได้ไปหาหมอปรึกษาแพทย์ไหม
คือกลายเป็นว่าไปหาค่ะคือการเป็นโรคนี้เนี่ยเหมือนแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องจิตใจไปเลยนะคือเหมือนกลายเป็นว่าเออต้องไปหาจิตแพทย์ตลอดเลยอะไรเงี้ยก็ไม่หายนะกลัวไม่ได้แต่ดีแล้วเราสองคนนอนง่าย
เอ้ยไม่ดีจังเลยอ่ะ โอเค
ต่อค่ะคนที่เป็นปัญหาเรื่องการนอนนะคะสามารถแบ่งไปได้2กลุ่มใหญ่ๆเลยก็คือกลุ่มแรกคือคนที่มีโอกาสนอนแต่นอนไม่หลับ
ค่ะ มีโอกาสนอนแต่นอนไม่หลับเช่น
มีโอกาสนอนแต่นอนไม่หลับอย่างเช่นสมมุติเรานอนแล้วแต่นอนไม่หลับไงที่นับแกะที่พี่นุ้ยเล่าไปคือการนับแกะเนี่ยกลายเป็นว่าเราเครียดกว่าเดิมอะ
อืม อืม อ้าวทำไมอ่ะ
เหมือนเรานับไปอันนี้เราชนะถึงตัวไหนแล้วเนี่ย
29 30เฮ้ยเมื่อกี้30 หรือยังอย่างเงี้ยเหรอ
33 ไม่ขีดแล้วกลับไปนับใหม่
เออหนึ่งมาอย่างเงี้ยเหรอเออ
ใช่แล้วก็นอนไม่หลับอะซึ่งการนับเลขอย่างเงี้ยกลายทำให้เรานอนไม่หลับไปเลยนะคะ
เออ
ก็คือไม่ดีไปเลยอย่างงี้ส่วนในคนในกลุ่มนึงเนี่ยเป็นคนที่มีโอกาสนอนแต่กลับไม่นอน
ค่ะ พบได้ส่วนใหญ่โดยพวกวัยรุ่น
แย่จังเลยพวกวัยรุ่นวัยทำงานนะคะอย่างเช่นเวลากลับไปเนี่ยดึกๆเล่นอินเทอร์เน็ต
อ
ฟังเพืลงดูหนัง
ม เล่นเกมออนไลน์
เล่นเกมคือเหมือนคิดว่าตัวเองเนี่ยมีเวลาเยอะไง
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการนอนเนี่ยควรนอนแต่ 3-4 ทุ่มอะไรอย่างงี้แต่ลากยาวไปตีหนึ่งตีสอง
อืม ก็มันติดเกมอ่ะก็อยากจะคุยกับแฟนมีแฟนอยู่แบบต่างประเทศอย่างเงี้ยต้องคุยกันในตอนกลางคืนเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ นอนต้อง FaceTime อีกต้องกลางคืนใช่ไหมโอ้ยมันไม่ได้ไงคือมันต้องแบบสุขภาพเราก่อนโอ้ย
ก็นั่นน่ะสิ โอ้ยไม่ได้ก็เห็นหน้าแฟนนะอยากเห็นนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยตายแล้วไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องนอนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย5 ชั่วโมงต่อวันนะคะเฮ้ย 5 ชั่วโมงไม่ใช่5
ไม่ได้นะคุณผู้ชม
ชั่วโมงต่อวันไม่ได้มันจะยิ่งสะสมทำให้เราเนี่ยเป็นโรคมากขึ้น
อ๋อ คือหมายถึงนอนต่ำกว่า5ชั่วโมงเนี่ย
ใช่ 5 ชั่วโมงไม่ได้นะคะจำไว้
จะทำให้เกิดโรคได้นะคะเออ
โดยเฉพาะเป็นโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดเห็นไหมเห็นไหมไม่ดีนะ
ค่ะ เออมีโรคต่างๆตามมาไปหมด
ไม่ต่อหัวใจนะ
อืม
แล้วก็ทุกวันนี้นะคะปัญหาการนอนหลับเนี่ยไม่ได้อยู่ในคนที่แบบว่าในคนที่อายุน้อยเนี่ยพบได้มากขึ้นไม่แพ้คนอายุสูงวัยเลยเพราะพฤติกรรมการไม่นอนนี่แหละเล่นอินเทอร์เน็ตที่บอกอะ
เออใช่เพราะว่าเขาบอกว่าเออ เขากลัวแต่คุยกับแฟนอย่างเงี้ยเหรอ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่นุ้งนิกมันมีอีกอย่างหนึ่งเราเป็นแน่เลยอะมีวัยรุ่นในกลุ่มหนึ่งก็ไม่ดีเหมือนกันนะ
อะไร ค่ะ
นอนแบบเกิน80ชั่วโมงอะวันละ8เขาให้นอนวันละ8ใช่ไหมเรานอนเกินอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็ไม่ได้นะ
นอนเยอะเกินไปแต่คือ
มันจะกลายเป็น
นอนเยอะเกินไปนี่ไม่ใช่หมายถึงว่านอนตั้งแต่2 ทุ่มนะ
ค่ะ
นอนอ่ะตอนเที่ยงคืนแต่ตื่นอีกทีอ่ะประมาณบ่าย
แต่ว่าตื่นแบบบ่ายคือแบบกลายเป็นว่าเราจะเป็นโรคแบบขี้เศร้าแบบซึมเศร้าไปเลยนะ
อ๋อ นะคะ การนอนหลับที่มีประสิทธิภาพนะคะ
อันตราย อืม
ร่างกายค่ะควรได้รับการพักผ่อนนะคะ อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมนะคะ
น่า
อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงค่ะ สังเกตง่ายๆตื่นมาแล้วสดชื่น
จริงเหรอ
ตื่นมาแล้วไม่งัวเงียนะคะ ตลอดทั้งวันไม่มีการง่วงเลยนะคะ รวมถึงมีสมาธินะคะในการทำงานหรือว่าการเรียนหนังสือด้วยนะคะ
ค่ะ
สมองก็ปลอดโปร่งนะคะ สดชื่นแจ่มใสค่ะ แล้วก็เลือกกินอาหารนะคะที่มี ประโยชน์นะคะ รวมถึงการออกกำลังกายร่วมด้วยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าจะยิ่งเสริมประสิทธิภาพนะคะของสมองของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ทำงานได้อย่างเต็มที่มากขึ้นด้วยค่ะเออ
อือหือ มา
ดีนะ
โอ้ดีเนาะคือเหมือนทุกอย่างมันพัวพันกันหมดเลยเนาะการกินการนอนสุขภาพโอ้ยตายแล้วต้องดูแลดีๆนะคะ
ถูกต้อง แต่ถ้าคนที่มีปัญหาเรื้อรังกับการนอนล่ะ
นั่นสิเอาแล้วไงเรื่องนี้
<laughs>
อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้เพื่อนคนนึงเป็นใช่ไหมคะคือโรคนี้เนี่ยถ้านอนเรื้อรังเป็นเดือนๆน่ะถ้าไม่ได้รับการรักษาจะเป็นโรคมากขึ้น
ค่ะ อืม
เบาหวานความดันนู่นนี่นั่นภูมิ
เพราะว่าระบบการเผาผลาญเขาก็ไม่ดีแล้วไงใช่ไหมนอนไม่เป็นเวลาอืม
แพ้ทุกอย่าง ใช่เหมือนไม่ได้พักผ่อนนอนคืนอย่างนี้นะการแก้ปัญหาด้วยการกินยานอนหลับเนี่ยแพทย์เขาก็บอกว่าไม่แนะนำนะแบบไปร้านขายยาขอยานอนหลับหน่อยนอนไม่หลับเฮ้ยไม่ดีนะต้องมีใบสั่งจากแพทย์จะดีที่สุดค่ะ
ค่ะ ไม่ดีไม่ได้ ใช่ค่ะการรักษาอาการนอนไม่หลับนะคะก็ควรจะหาสาเหตุค่ะจากการนอนไม่หลับให้เจอคือหมายถึงว่าไปดูที่ต้นเหตุเลยเพราะว่าอะไรนะคะ
อืม ใช่ เออ อ๋ออย่างเช่นที่พี่นุ้งนิกบอกใช่ไหมเสียง่ดังอะไรรอบข้างหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเฮ้ย
ใช เออย้ายบ้านไหมยากจัง <laughs> หรือไม่อาจจะแบบย้ายไปนอนบ้านเพื่อนสักพักหนึ่งเขาอาจจะแบบอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะคะหรือว่ารวมถึงปิดไฟนะคะหรือว่าปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่แบบเราเล่นก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นเสียงทีวีเนี่ยบางคนแบบว่าติดเปิดทีวีตลอดตอนนอนอะไรอย่างเงี้ย
กลับมาใหม่ อืม ค่ะอืม ค่ะ เฮ้ยมีนะเคยเหมือนกัน
แล้วก็ทำให้นอนไม่หลับนะคะ
ใช่อืม
<laughs> ก็อาจจะต้องปิดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้เงียบสงบนะคะแล้วก็ปิดไฟถูกต้องนะคะ
แย่จังเลย คือเหมือนต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนั่นแหละให้ดีขึ้น
ก็จะช่วยอาการนอนไม่หลับของคุณผู้ชมได้ค่ะยังไงนะคะก็อย่าลืมไปปฏิบัติตามที่เราบอกแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
ดูแลอืม